สองกระทรวงหนึ่งอนาคตด้วยความมุ่งมัน่นและการทำงานร่วมกันทำให้งานอุตสาหกรรมแฟ2,568ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตนสถานที่แห่งความพร้อมพรั่งไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน GoodPrice สหพัฒช่วยค่าครองชีพไทยโชว์เคสสินค้าดีโชว์ศักยภาพ e s t Choice รถที่ใช่ดิวที่ชอบไฮคุณิตี้ช็อปของดีมีมาตรฐานนอกจากนี้ยังมีงานวิ่งโอโซนรันคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายนี่คือพื้นที่แสดงศักยภาพที่ทุกคนมีโอกาสเติบโตประเทศไทยที่แข็งแกร่งและประเทศไทยที่ดีกว่าสำหรับเราทุกคนอย่างแท้จริงแล้วพบกันที่งานอุตสาหกรรมแฟร์2568 รถไฟอุตสาหกรรมนำความสุขสู म, ่คนไทย